ว้ายขี้โกงนี่หว่า
Happy
โอ้เค้กโคตรใหญ่อ่ะ
To David.
อุ้ยเขียนชื่อเดฟด้วย
Happy birthday
ป้าสั่งทำได้ไงเค้กที่หรูที่สุดในโลก
Happy birthday
นี่จะช่วยเจนโอเค
Happy birthday to you.
ขอพระเจ้า
โอ้ยเดฟเกินไปนะ
ขอพระเจ้าอวยพระพร
พระเดฟ
พระเจ้าอวยพระพร
แต่
ขอพระเจ้าอวยพระพร
อ่ะกี่ขวบแล้วเนี่ย เขียนว่าไง
เอาไอเดียยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก
12 ขวบ ทองคำเหรอ
ป้าโทรศัพท์ทองใช่ไหม
อ่ะ
เขาเขียนเมื่อกี้นี้เลยได้คิดว่านะ
ขอเลย
เนี่ยเป่าไม่
นี่ Happy Birthday
ถ่ายเต็ม
พระคำพระเจ้านะบอกว่า เพราะพระเจ้ารู้แผนงานที่มีไว้สำหรับเดฟเป็นแผนงานเพื่อสวัสดิภาพไม่ใช่เพื่อทุกขภาพ เพื่อจะให้อะไร เดฟมีอะไร อนาคตและความหวังใจโอเค ปีนี้ 12 ขวบแล้วเป็นผู้ใหญ่เต็มตัวแล้ว
ให้พี่เดียไม่ต้องขอให้พี่เดียไม่ต้อง เป็น
โอเค
ไม่ต้องทะเลาะกันมาก
พระเจ้าพระเจ้า
ตลอด 12 ปี
2 ปีแล้วที่พระเจ้านำเดฟ
เราเห็น ในฐานะที่เป็นแม่ได้เห็นพระคุณซ้อนพระคุณเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าผ่านชีวิตของ David พระองค์เจ้าค่ะตลอด 12 ปีที่ผ่านมา ขอบคุณพระองค์อย่างมากมายพระองค์เจ้าค่ะขอบคุณพระเจ้าสำหรับสุขภาพ ขอบคุณสำหรับสติปัญญาพระองค์เจ้าค่ะเราขอบคุณพระเจ้าและเราเชื่อว่าพระเจ้าจะทรงนำที่จะยิ่งใหญ่ยิ่งกว่า 12 ปีที่ผ่านมานี้อีกพระองค์เจ้าค่ะและปีนี้จะเป็นปีแห่งความยิ่งใหญ่ของ David เป็นปีของ David เป็นปีแห่งความโปรดปรานของพระเจ้าที่อยู่ในชีวิตของ David พระองค์เจ้าค่ะ พระเจ้าจะยกชูพระเจ้าจะทรงนำพาไปอีกหนึ่งก้าวพระเจ้าที่จะเห็นประสบการณ์ในระดับนานาชาติเราขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
มีน้องอ่ะ ก็มา
ใจไม่เกรงใจ
ค่ะ
เกิด เดินไปถึงเรื่องไม่ถึงไหนก็
อือหือ
เดี๋ยวแม่ตากินให้หมดนะ กินให้หมด
โด แค่ชื่อมาแต่ชื่อวันเกิดเอ็มมาเนี่ยเขาจะเขียนว่าวันเกิดเอ็มมา เวลาวันเกิดเอ็มมานั่นน่ะต้องบทถามเขาว่าเขียนชื่อเอ็มมาด้วยนะ ฉันจะตัว
แล้ววันนี้วันเกิดใครคะ
วันเกิดพี่เดฟ
เอ้า แล้วทำไมใช่ อันนี้เจ้าของวันเกิดไม่ใช่เหรอ
ก็กินด้วยกันไงแบ่งทุกคน
นุ่มๆ